เฮียเป็นคนบุกเบิกขายสารจับใบ หามาตั้งนาน ของต้องดี ราคาต้องถูก ลูกค้าก็วนเวียนมาซื้อเรื่อยๆ ถ้าส่งไม่ทันนะสวยแน่ๆบิวมาก็ดีแหละ จะได้ช่วยเฮียอีกแรงหนึ่ง เพราะแถวนี้มันเถื่อน ถ้าจับใบไม่ดีจริง มันอยู่ไม่ได้ บอกตรงนะ ถ้า จีฟอร์ซวัน ไม่แน่จริง มันอยู่ไม่ได้ ถ้า จีฟอร์ซวัน ไม่แน่จริง มันอยู่ไม่ได้
ฉลองครบรอบ 3 ปี สารจับใบยอดขายอันดับหนึ่ง จีฟอร์ซวัน ด้วยยอดขายถล่มทลายกว่า 500,000 ขวด แทรกซึมทุกจุดซ่อนเร้นไปทั่วประเทศ ไม่ลดคุณภาพตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ด้วยคุณสมบัติสำคัญไม่ว่าจะเป็นการเกาะติดแน่น ลดการชะล้างจากลมหรือฝน การแพร่กระจายได้ทั่วใบที่แทรกซึมไปทุกจุดที่เข้าถึงยาก สามารถดูดซึมได้อย่างรวดเร็วภายใน 2-3 นาทีเท่านั้น ไม่ต้องฉีดซ้ำเมื่อเจอฝน ด้วยคุณภาพที่สูงเสมอต้นเสมอปลายแบบนี้ ยังไม่พอครับ เรายังจัดโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มให้พี่น้องเกษตรกรทุกเดือนเหมือนเดิม จีฟอร์ซวัน แทรกซึมทุกจุดซ่อนเร้น
ด้วยโอกาสครบรอบ 3 ปี จีฟอร์ซวัน แอดมินกิ่งขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรทุกท่านที่คอยสนับสนุนกันมาโดยตลอด ขอบคุณค่ะ